เช็คเงินบัตรคนจนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังเหลือรายการอะไรบ้าง กดเป็นเงินสดได้หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ คลิปนี้เจอกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นะคะก็มีข่าวสารนะคะมาอัปเดตเกี่ยวกับเงินเข้าบัตรคนจนของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ว่ามีรายการไหนบ้างนะคะ และกดเป็นเงินสดได้หรือไม่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ เช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กรมบัญชีกลางโอนนะคะ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็สะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์กันเลยนะคะ วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อันนี้จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สามารถใช้ในเดือนถัดไปได้ ก็ยังเป็นวงเงินเดิมนะคะ ก็คือวงเงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนลดค่าหุงต้มนะคะ หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน อันนี้นะคะก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็มาในส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ก็คือค่ารถนั่นเองนะคะ ประกอบด้วยค่ารถบขสนะคะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะคะ แล้วก็ของขสมกนะคะ ห้าร้อย บาทต่อเดือน อันนี้สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มาต่อกันวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยค่ะ เงินที่เข้าบัตรคนจนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ แล้วก็สะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ เป็นเงินค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ และก็เงินคืนค่าน้ำประปานะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินคืนไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ ส่วนที่เกินนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะเป็นผู้ชำระเองทั้งหมดเช่นเคยนะคะ สำหรับค่าน้ำและค่าไฟนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับเงินตรงนี้คืนนะคะ และวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะ แล้วก็สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้เช่นกันนะคะ เป็นเบี้ยเพิ่มความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่มีความพิการนะคะ จะได้รับเบี้ยตรงนี้นะคะ สองร้อย บาทนะคะ คลิปนี้มีข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ